การที่ลิซ่าขึ้นไป perform บนเวทีออสการ์เกี่ยวอะไรกับประเทศจีนจะมาเป็นอันดับหนึ่งของวงการ luxury เดี๋ยววันนี้เล่าให้ฟังครับ พูดให้ฟังคร่าวๆก่อนนะครับว่าการที่คน 1-2%หรือมหาอำนาจของโลกนะครับ เวลาเขาจะเปลี่ยนเทรนด์ของทั้งวงการที่เขาอยู่เนี่ยเขา predict เอาไว้แล้วว่าเฮ้ยคาดการณ์ว่าเทรนด์ต่อไปน่าจะเป็นอย่างนี้ เขาต้อง make move ก่อนหน้านั้นเนี่ย20 กว่าปีครับ ไม่ใช่ 3-4 ปีแน่นอน ตัวอย่างคืออะไรอย่าพูดมั่วๆตัวอย่างคือการทำให้จิวเวลรี่เนี่ยมันเป็นได้ทั้งของที่ผู้ชายใส่ โอ้โหเรื่องนี้ใครๆเขาก็ทำกันแล้วถูกต้องครับ ตอนนี้ใครๆก็ทำเป็นเรื่องปกติ แต่ 20 ปีที่แล้วเขา make move กันตอนนั้นครับ 2001 2002 ที่เริ่มเอาผู้ชายเข้ามาถ่ายปี 2019 ครับ มีบทความหนึ่งนะครับของ McKinsey นะครับ การเติบโตมูล annual growth rate นะครับ ว่าลูกค้าที่เป็นคนจีนเนี่ยต่อไปมีแนวโน้มที่จะบริโภคสินค้า Luxury เนี่ยเติบโตเป็นอันดับต้นๆของโลก แค่ประเทศเดียวอาจจะสู้ทางยุโรปได้ เขาพูดว่าปี 2019 ครับ ปัจจุบันนี้ปี 2025 เขาคาดการณ์ในปี 2019 นะว่า เฮ้ย ปี 2025 คนจีนเนี่ยจะบริโภคเพิ่มขึ้น 65%โอ้ ต้องรอดูนะครับว่าภายในปลายปีนี้นะครับสรุปผลออกมาเป็นไปตามที่ McKinsey พูดหรือเปล่า แต่ปี 2024 Cartier ก็ได้ make move เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในการจ้าง First Asian Ambassador นะครับ ซึ่งนั่นก็คือคุณแอนนาสวัยหลังจากนั้นครับตามมากันเต็มไปหมดเลยครับ Tiffany & Co. Bulgari หรือแม้กระทั่ง Van Cleef & Arpels มี Asian Brand Ambassador เป็นของตัวเอง หลังจากนั้นครับมิเชลโยขึ้นไปรับรางวัลเป็น First Asian ที่ได้รับรางวัลออสการ์สาขานักแสดงนำหญิง แล้วก็ตามมาด้วยลิซ่าครับ พวกนี้ถ้าท่านจะบอกว่าเป็นเรื่องบังเอิญเป็นไปได้ครับ แต่ผมอาจจะตั้งทฤษฎีสมคบคิดหน่อย มันเป็นไปตามแผนของคน 1-2%บนโลกที่เขาต้องการจะสร้างเทรนด์